สวัสดีครับ พบกับน้าบอลพาปลูกอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับน้าบอลก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ วิธีปลูกแตงร้านนะครับ ซ้ำที่เดิมนะครับ ครั้งนี้น้าบอลปลูกซ้ำเป็นครั้งที่3นะครับ ในร่องแปลงตรงนี้นะครับ แล้วก็น้าบอลจะมาแนะนำเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการปลูกแตงร้านนะครับ ระบบสายน้ำนะครับ แล้วก็การปิดสายน้ำหยดนะครับ ตรงปลายสายน้ำหยดนะครับ ว่าเรามีวิธีทำอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็วิธีปลูกซ้ำนะครับนี่นะครับแตงซ้ำนะครับ ครั้งที่3นะครับว่าทำอย่างไรบ้างครับโอเคครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับก็เป็น บริเวณสวนที่น้าบอลได้ทำการปลูกซ้ำนะครับ ตรงนี้เป็นการปลูกซ้ำครั้งที่3นะครับแล้วก็จะมาเริ่มดูกันจากปลายสายเลยนะครับ แต่วันนี้จะมีเทคนิคมาฝากกันนะครับ นี่นะครับ ตรงปลายสายนะครับ นี่ครับเราจะมาดูวิธีการปิดสายน้ำหยดนะครับ แบบเท่ๆนะครับ เดี๋ยวน้าบอลจะทำให้ดูนะครับ การปิดสายน้ำหยดนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็มีวิธีทำได้หลายแบบนะครับ เพื่อนๆนะครับ อันนี้จะมาให้ดูแบบ วิธีนี้ก่อนนะครับ การปิดสายน้ำหยดนะครับเราก็ตัดมา1ชิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับเจ้าตัวนี้เข้านะครับ เพื่อนๆพับเข้านะครับ พับเข้าแล้วก็ตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จนะครับ1วิธีนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับ วิธีที่2นะครับ นี่มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีที่2นะครับ ที่ปิดสายน้ำหยดนะครับ ก็คือเราจะใช้วาล์วนะครับ ใช้วาล์วหัวปลาไหลนะครับ ปิดเข้าไปเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมีข้อดีนะครับ เวลาเราใช้ไป สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีเศษปุ๋ยเข้ามาอยู่ในท่อใช่ไหมครับ พวกตะกอนต่างๆครับ แล้วก็สามารถ จะเปิดวาล์วตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้น้ำเขาไหลออกนะครับ พาพวกตะกอนออกไปได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้น้ำปิดอยู่นะครับ ก็เลยไม่เห็นนะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็จะ พาดูกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ครั้งนี้นะบอลปลูกแบบใช้ แกลบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแกลบนะครับ ใช้แกลบกลบลงไปนะครับ เป็นการปลูกแบบใช้แกลบกลบครับ การกลบเมล็ดนะครับ นี่ใช้ บอลใช้แกลบนะครับ กลบเมล็ดนะครับ ครั้งนี้นะครับ ก็การกลบเมล็ดนี่เราก็ใช้ได้ ใช้วัสดุได้หลายอย่างด้วยกันนะครับ ที่จะนำมากลบนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะแล้วก็โอกาสที่ จะได้วัสดุตัวไหนมากลบเมล็ดนะครับ บางครั้งนะบอลก็ใช้ แกลบบางครั้งก็ใช้ ดินนะครับ ดินที่ ที่เขาเผาถ่านนะครับเขาเผาถ่านเสร็จแล้วน้าบอลก็ไปขอมานะครับ ดินที่เป็นขี้เถ้าผสมกับดินนะครับเอามากลบเมล็ดก็ตัวนั้นก็จะดีนะครับเพราะว่าจะมีขี้เถ้าขี้เถ้าก็มีฤทธิ์ มีด่างที่สามารถป้องกันเพลี้ยอะไรได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือฝนตกนะครับหาไม่ได้ก็ ใช้ แกลบสดนะครับแกลบดิบนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับก็เป็นแกลบดำนะครับแกลบดำที่เราใช้แกลบมาเผาไฟให้เป็นแกลบดำนะครับตอนนั้นก็ดีนะครับถือว่าดีวันนี้ก็ปลูกประมาณ1กระป๋องนะครับ การเริ่มแรกนะครับเพื่อนๆนะครับการเริ่มแรกก่อนที่จะปลูกนะครับก็ปล่อยน้ำเข้าสวนก่อนนะครับก็แต่งสายน้ำให้มันได้ระยะ ดีๆนะครับเหมือนกับ นี่นะครับตรงนี้นะครับนี่แถวที่2นี่สายน้ำยังไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับก็ดึงมานะครับให้ได้ก็สามารถจะปลูกได้เลยนะครับ นี่บอกเลยว่าน้าบอลไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับก็ปลูกไปเลยนะครับ เพียงแต่ทำการกำจัดวัชพืชออกไปก่อนนะครับ วัชพืชก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำการกำจัดออกไปนะครับอันนี้น้าบอลก็ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องดราม่านะครับการปลูกแตงเป็นธุรกิจมันจะต้องใช้อยู่แล้วนะครับมันจะต้องทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ การปลูกอินทรีย์นะครับแตงปลูกอินทรีย์นะครับก็ สามารถจะปลูกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าปลูกเป็นสวนใหญ่นี่มันจะต้องใช้ควบคู่นะครับเป็นการปลูกอินทรีย์เคมีนะครับถ้าเราใช้ อินทรีย์อย่างเดียวนี่มันจะ แทบจะไม่ได้ผลผลิตนะครับก็ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับแต่ว่าส่วนของน้าบอลนี้จะเป็นการปลูกแบบอินทรีย์เคมีนะครับ นี่นะครับก็ ปลูกก็ไม่ได้ใช้ปูนขาวหรือว่าอะไรนะครับครั้งนี้นะครับก็ปลูกไปเลยนะครับ นี่นะครับ ปลูกไปเลยนะครับนี่ก็ ลูกชายก็กำลังกลบเมล็ดอยู่นะครับ ไปดูวิธีกลบเมล็ดหน่อยครับไปดูวิธีการกลบเมล็ดกันหน่อยนี่นะครับ เราก็ วางไปเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ เม็ดแตงนะครับวางไปเลยครับ2เม็ดกลบครับนี่2เม็ดกลบไปเลยครับนี่ วันนี้อากาศดีมากครับวันนี้ นี่ครับก็สังเกตได้ว่าผ้าคลุมก็ขาดหมดแล้วนะครับเพราะอันนี้เป็นการปลูก ครั้งที่3นะครับ แม่บ้านของผมก็กำลังวางเมล็ดไปนะครับส่วนอันนี้ลูกชายก็ทำการกลบเมล็ดตามนะครับ เป็นการ ธุรกิจภายในครอบครัวนะครับ ส่วนเชือกนะครับ เชือกที่ใช้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้เชือกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนใช้เชือกแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะแข็งแรงมากนะครับ เชือกนี้นะครับ ส่วนเมื่อก่อนผมเคยใช้เชือก อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ เชือกแบบนี้เขาจะ ใช้ได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ นี่ประมาณ1 ปีนะครับ แต่ว่าต้องใช้2เส้นนะครับ ถ้าใช้เส้นเดียวนะครับ ตัวนี้ ขาดแน่นอนนะครับ ถ้าแตงเราสวยนะครับ ถ้าแตงขึ้นสูงสุดค้านะครับ ก็คือเชือกตัวนี้จะเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมเคยใช้นะครับ แล้วมันก็ขาดนะครับ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนต้องใช้2เส้นนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นี่ เส้นเดียวก็เอาอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ใช้2เส้นเพื่อความมั่นใจนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพามาดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับใช้2เส้นอย่างนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็ด้านล่างนี่ไม่มีปัญหาครับ ด้านล่างนี่ ใช้ เส้นเล็กก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับด้านล่าง แต่ว่าด้านบนนี้แนะนำให้ ใช้2เส้นนะครับ ถ้าเชือกขนาดนี้นะครับ หลังจากปลูกเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆ ใช้ตัวยาไตรคอฟอนนะครับ ผสมด้วยคาบาลินนะครับ ฉีดพ่นทันทีนะครับ เพื่อป้องกัน พวกแมลงต่างๆนะครับ แล้วก็โดยสำคัญนะครับ หอยนะครับ เพื่อป้องกันหอยนะครับ หอยนะครับจะมากัดรากของแตงของเรานะครับ ตอนที่แตงกำลังจะออกรากนะครับ ก็ทำให้ แตงตายนะครับ แล้วก็ไม่เกิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับหอย แตงนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ เพียงแต่เราต้องใช้ความสนใจนะครับ ให้ความสนใจเขานะครับ แล้วก็ต้องตรวจดูว่าเขามีอะไรหรือเปล่า มีโรค มีแมลงมากัดหรือเปล่านะครับ ก็ ดูไปตามอาการนะครับ ก็แค่นี้ก็ได้ผลนะครับ การปลูกแตงครับ ง่ายมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเพื่อนน้าบอลทำคลิปต่อไปก็จะได้ไม่พลาดนะครับ การที่น้าบอลจะเอาเทคนิคดีๆ สาระที่ดีเกี่ยวกับการปลูกแตงนะครับ มาฝากกันอีกนะครับโอเคครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
时间转眼就过去，
ร่ำรวยเงินทองแล้วก็
这身后不散的宴席，
เป็นที่รักของทุกคนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการนะครับ
只因为我们还在，
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
心留在原地。
돌아와 제발 다시 돌아와. 할 말이 아직 남아있어.
이렇게 떠나면 나는 어떡하라고. 나에게 한 번만 기회를 줘.
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데.
我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데.
떠나가지 마. 이대로 널 보낼 수가 없어. 내게 돌아와. 네가 보고 싶어.